ครับ สำหรับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของเทคนิคนะครับที่ น้องๆมักจะทำผิดกันในเรื่องของเศษส่วนนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างที่ครูให้ดูต่อไปนี้นะฮะ อันแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของการบวกเศษส่วนนะครับ โจทย์ให้มานะครับเศษก็คือห้าบวกเจ็ด นะครับส่วนเจ็ดนะครับ ที่นิยมทำผิดกันคือทำผิดแบบนี้ครับก็คือ พอเอาห้านะครับบวกเจ็ดส่วนเจ็ดใช่ไหมครับก็นะครับ จัดการนะครับเอาเจ็ดนะครับตัดกับเจ็ดเลยนะครับได้หนึ่งถูกไหมครับแล้วก็จะเหลือนะครับ คำตอบนะครับเป็นห้านะครับ แล้วก็ เป็นห้านะครับบวกกับหนึ่งข้างบนใช่ไหมฮะห้าบวกกับหนึ่งเป็นหกใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนหนึ่งข้างล่างก็คือหกส่วนหนึ่งก็ตอบหกซึ่งเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ วิธีการที่ถูกต้องนะครับ น้องๆต้องกลับไปทบทวนความเข้าใจในเรื่องของการบวกเศษส่วนหน่อยนะครับว่าการที่เอาห้าบวกเจ็ดนะครับแล้วทั้งหมดหารด้วยเจ็ดเนี่ยนะครับ มันหมายความว่านะครับเรามีเศษห้าส่วนเจ็ดบวกกับเศษเจ็ดส่วนเจ็ดอยู่นะครับ ถ้ามองแบบนี้นะครับอาจจะยังงงๆถ้างั้นครูขอย้อนกลับไปสมัยที่เราเรียนเรื่องของการบวกเศษส่วนกันอยู่นะครับเรามองแบบนี้นะครับเรามองว่าห้าส่วนเจ็ดบวกกับเจ็ดส่วนเจ็ดเนี่ยนะครับ การบวกเศษส่วนนั้นส่วนต้องเท่ากันใช่ไหมครับเจ็ดส่วนเจ็ดเท่ากันเราก็เอาส่วนนะครับรวบกันเป็นส่วนเจ็ดตัวเดียวถูกไหมครับจากนั้นก็เอาเศษบวกกันก็คือห้าบวกเจ็ด ถูกไหมครับซึ่งห้าบวกกับเจ็ดได้เท่ากับสิบสองถูกไหมครับส่วนเจ็ดเท่าเดิมคำตอบที่ถูกต้องคือสิบสองส่วนเจ็ดโอเคนะครับ มาดูตัวอย่างที่สองกันบ้างนะครับอันนี้ก็ทำผิดกันบ่อยๆนะครับ โจทย์จะชอบหลอกมาแบบนี้ฮะ เศษคือห้าบวกสองนะครับส่วนคือสิบบวกแปดนะครับ สำหรับน้องๆที่ทำแบบฝึกหัดมานะครับไม่มากพอก็มองปุ๊บอ้อจัดการนะครับ ทำการทำแบบนี้แหละครับ ห้าบวกสองส่วนสิบบวกแปดใช่ไหมนะครับจับแยกมันซะเลยครับเป็นเศษห้าส่วนสิบบวกกับเศษสองส่วนแปดนะครับ ก็ผิดเลยนะครับอย่าทำแบบนี้นะฮะเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับไม่ใช่เนื่องจากว่านะครับ ตัวเศษข้างบนนั้นเนี่ยครับเขาบวกกันอยู่นะครับต้องบวกให้เสร็จก่อน ตัวส่วนข้างล่างก็ต้องบวกกันให้เสร็จก่อนไปจับแยกกันนะครับไม่ได้นะครับ วิธีการที่ถูกต้องนะครับก็คือจะต้องเอาเศษนะครับบวกกันให้เสร็จซะก่อนนะครับห้าบวกกับสองให้เสร็จก่อนนะครับก็ได้เจ็ดถูกไหมครับข้างล่างเอาสิบบวกกับแปดก็ได้เป็นสิบแปดนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือเศษเจ็ดส่วนสิบแปดนะครับอย่าไปแยกมันนะครับ โอเคครับทีนี้มาดูตัวอย่างที่สามนะครับ อ่ะ เศษห้าส่วนสิบ บวกด้วยเศษสองส่วนห้านะครับ อันนี้เป็นความผิดพลาดที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วลืมกันบ่อยๆเลยเพราะว่าลืมอะไรครับหลักการบวก เศษส่วนถูกไหมฮะหลักการบวกเศษส่วนที่ถูกต้องนะครับมันจะต้องทำให้ส่วนเท่ากันซะก่อนนะครับแต่ว่าด้วยความที่รีบร้อนนะครับไม่ทันระวังก็ เอาเห็นเอา เลขมันบวกกันได้ก็จับบวกกันก่อนเลยนะครับห้าส่วนสิบบวกกับสองส่วนห้านะครับเอาเศษบวกเศษนะครับเอาส่วนบวกส่วนนะครับคำตอบออกมาเป็นเจ็ดส่วนสิบห้าซึ่งผิดนะครับอย่าทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า เวลาที่เราบวกเลขเศษส่วนนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเศษส่วนจะบวกกันได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับต่อเมื่อส่วนมันเท่ากันดังนั้นเราต้องทำส่วนห้านะครับให้เท่ากับสิบซะก่อน โดยการทำไงครับก็เอาสองนะครับไปคูณทั้งเศษและส่วนถูกไหมครับสองคูณห้าเป็น เท่าไหร่ครับ เป็นสิบนะครับสองคูณสองได้สี่เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นเศษห้าส่วนสิบบวกกับสี่ส่วนสิบซึ่งตรงนี้น้องๆจะเห็นว่าส่วนมันเท่ากันแล้วถูกไหมครับเศษสิบส่วนสิบเท่ากันแล้วดังนั้นเอา เศษนะครับมาบวกกันจะได้เป็นห้าบวกสี่นะครับก็ได้เป็นเศษเก้าส่วนสิบไม่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ใส่ส่วนสิบเหมือนเดิมตอบเป็นเศษเก้าส่วนสิบโอเคนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นเคล็ดนะครับเล็กๆน้อยๆสำหรับการบวกลบ เศษส่วนนะครับ เอาไว้เจอกัน คราวหน้านะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ